วันนี้พี่ทองก็ แต่ก็มีสองฝั่งนะคะ แต่เราก็ยืนอยู่ประตูฝั่งทางนี้ทางโน้นก็มีคำแพงกับแสนคำนะคะ
เหงาหรอกมั้งที่รอนาน อะไรกันตัวเองเหอะมาช้า
ลูกสาวพ่อมหาทองคำนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พบกับเราในช่องพี่ทองคำน้องดาวเรืองนะคะ วันนี้แต่งตัวหล่อๆจะไปไหนกันอีกวันนี้
วันนี้เราจะไปซ้อมซ้อมใหญ่ ซ้อมใหญ่ในบุญกฐิน
จะไปซ้อมใหญ่ในบุญกฐิน
วันนี้ซ้อมลองลองชุดชุดเก่าก่อนนะเพราะว่าชุดใหม่เราไปแก้ยังไม่มาเลย
ชุดใหม่เรายังไม่เปิดใช่ไหม
เอ๊ะ ชุดใหม่ยังไม่เปิดเผยยังไม่เปิดเผย
หลังยังไม่เปิดเผย
อ่า
เพราะว่าวันซ้อมเราต้องเอาชุดเก่าไปลงก่อนนะคะ เอาชุดเก่าไปใส่ลงดูก่อน หนูคอแล้ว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  โอ้ยอย่าเป่าน้ำมนต์ใส่สิ พอแล้วลูกพอแล้ว ขออะไรนานเดี๋ยวดูนู่นนู่นนู่น
เป็นอย่างไรเดี๋ยว โอ้ ย
นู่นก็ไม่ได้ใส่หัวใส่แล้ว <laughs>
เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามดูนะครับ เอฟ ซี
ใส่หัวดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กแล้ว
ว่างานนี้จะเป็นยังไงตุ้มหูนี้เป็นยังไงตุ้มหูสีฉุดฉาดไหม ขึ้นตาดีไหม
มองเห็นแต่สีส้มๆมองเห็นแต่ไกลๆเลย
อย่างนี้เลยเอาแบบที่มันสะดุดตาเลยเนี่ย อ้าว
เพราะว่าหู ดอกไม้นั้นเราทำยังไม่เสร็จเนาะเพราะว่าร้อยเสร็จแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อของมาใส่
หลายอย่างหลายอย่างค่อยๆเป็น
เพราะเราต้องไปหาซื้อไอ้ตัวนี้
ดูตัวนี้มาใส่ก่อนนี่ยัง
ซื้อตัวนี้มาใส่ก่อนนะคะเพราะว่าเรา
ยังไม่ว่างเลย
เราเราไม่เอาอันนี้อะไรนะ หัวเสาธงแล้วเนาะ ว่ามันหนักใช่ไหม
ครับ
จะเอาแบบเบาๆใส่ลองดูแล้วก็
ยังไม่รู้ยังไม่รู้อ่ะนี่ยังเอา
ว่าว่าว่าจะนะคะว่าจะมันจะใส่ได้หรือเปล่า
อ้าว
เดี๋ยวเราจะลองดู
อันนี้ว่าจะใส่กับชุดผ้าไหมชุดใหม่นะจะเป็นอย่างไร สีรอดูเด้อ
แต่แต่อันนี้มาลองดูก่อนใช่ไหม
อันนี้ลองดูก่อน sample ดูก่อน sample ดูก่อนเพื่อนเพื่อนครับเรียงหน้าไปแล้วนี่
ว่ามันจะเป็นยังไง อ๋อนุ่นเพื่อนๆก็กำลังทยอยออกไปแล้วนะคะนู่น ชื่ออะไรมั่งก็ไม่รู้ ไปแล้วหนึ่งสอง
ตาต้องเลยเลย ตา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 ต้อง
ไปแล้วทยอยกันออกไปแล้วนะคะ
ไปเดี๋ยวเราก็จะตามเพื่อนๆไปเหมือนกัน
เพื่อนๆก็ไม่เห็นมีแยงเลย
ของเขาไม่ต้องใส่ของเราต้องใส่
โอ้เป็นอย่างนั้นอีก
เพื่อแต่งานนี้
อ้าวเดี๋ยวไปคอยติดตามกันดูนะคะ
ไป
อ่านะคะตอนนี้ก็ เรามารวมตัวกันอีกแล้วนะคะเนี่ย นี่พี่ทองนะคะ วันนี้พี่ทองก็ แต่งองค์ทรงเครื่อง ครบเสร็จนะคะ นี่ก็ ทองคำตะเลนนะคะ มารอเข้าฉากนะคะวันนี้ซ้อม มารอซ้อมใหญ่ของงานบุญกฐินนะคะ เราเข้าฉากเราก็มายืนกินหญ้ารอ ตามปกติ ตามเคยนะคะ นู่นฝั่งนู้นเห็นพี่ขวัญแวบๆ นั่นนะคะ
เอาไว้ตรงมันกันช้างเลย
ว่า
ไม่ต้องมาเลย
บางเชือกก็
คนเมาเลย
ไม่ได้แต่งตัวนะคะ
เรื่องเรือว่าไอ้นนท์กลับได้เลยโอ้กลับไม่
ว่าอยู่กับแล้วแต่ฉากของเหมือนของ ตาลินทองคำตาลินก็ใส่แต่ชุดนะคะไม่ได้ใส่แยง
ตาโต้ทำไมทำอะไรตุ้มตุ้มตุ้มอาอานั่นก็ตีอย่างเดียวเนาะ
จะมีใส่แยงก็จะมีของที่ที่เห็นเห็นอยู่ ฝั่งนู้นยังไม่รู้นะคะแต่ตรงนี้มี พ่อมหาทองคำกับ พี่ขวัญนะคะ ขนาดพายอาร์มยังไม่ได้เพราะว่าพายอาร์มก็บอกว่าเอาแยงไปประดับอยู่ ยังไม่ได้ใส่นะคะวันนี้ แต่ก็รอๆกันทั้งนั้นเลย รอเข้าซ้อมค่ะรอเข้าซ้อม ดูว่าจะเป็นออกมาในรูปแบบไหนนะคะเนี่ย
มานอน มานอนอยู่คนเดียวก็ไม่ลงเพลงอะไรปะ
วันนี้จะได้เสร็จง่ายหรือเปล่า เราลุ้นกันไปอีกวันๆนะคะ อ้าวตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันแล้วนะคะเริ่ม เริ่มทยอยไปเข้าไปเช็คชื่อก่อนนะคะตอนนี้ ทยอยกันเข้าไปแล้ว แต่ก็มีสองฝั่งนะคะแต่เราก็ยืนอยู่ประตูฝั่งทางนี้
เออช่วยพี่น้องมากเลย เออ ตัวบอกอันนี้
ไปค่ะไป ไปทางนี้มีแต่ งานเราโลยาวๆกันทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
ครับก็ขอสวัสดีครับพี่น้องชาวช้างทุกท่านนะครับ เดี๋ยวรอกันทุกคนเลยอ่ะขยับขยับเข้ามานะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ทำความรู้จักกับช้างนะครับ เช็คชื่อกันก่อน
ไปแล้วครับไปแล้วไปกันหมดแล้วไปเช็คชื่อก่อนนะคะว่าเชือกไหนมาบ้างวันนี้ นู่นฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะคะฝั่งนู้นก็มี มีช้างเยอะมาก มีแต่โลโลสวยๆงายาวๆกันทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้
เช็คชื่อแล้วก็ทบทวนฉากนะครับ ตั้งแต่องค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่ห้ากันนะครับ ผางพันล้านสินทรัพย์ล้านนาบัวขาวและพายทองคำพี่เนน
ตอนนี้ก็เข้ามา ประกาศเช็ครายชื่ออยู่นะคะ ว่าเชือกไหนมามั่ง
นะครับ
ยืนรอๆสวยๆกันอยู่ตรงนี้นะคะ
ฉากที่ห้าก็ เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวาน นะครับ
วันนี้แค่เรามาเช็ครายชื่อก่อนนะคะเดี๋ยวจะ
เดี๋ยว ฉากสุดท้ายนะครับเมื่อเมื่อวานที่เราออกมาเนี่ย
เสร็จแล้วก็จะไปเข้ามาตามฉากนะคะทีนี้จะได้มาแสดงเป็นฉากเป็นฉากอยู่นะคะเพราะว่า
เราเราเดินออกมาแบบ ยังยังยังไม่เป็นทีมเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราเราจะเดินเป็นทีมนะครับ
เช็คดูว่าฉากไหนเป็นฉากไหนนะคะ
ในฉากสุดท้ายฉากที่ห้านะครับ เดี๋ยวผม ผมจะแจ้งรายชื่อว่ากลุ่มไหนเดินกับใครบ้างนะครับกลุ่มฉากที่ห้ากลุ่มแรกนะครับ ช้างทรงพระมหากษัตริย์ก็คือ พายศักดิ์ศิรินะครับพายทองใบพังทองใบพังทองคำพังแวนด้าพังบัวเงิน
เจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
เอาเริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้ว
ยุคสมัยมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น
เริ่มเข้ามาฉากแรกแล้วนะคะ
มีการขยายอาณาจักร และสร้างศาสนสถานจำนวนมาก รวมถึงถนนหนทาง สะพานบาราย สถานพักคนเดินทาง สถานรักษาโรค และสถานบูชาเทพเจ้า
พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะคะ
ทรงเป็นพระโอรสของพระเจ้าธรณินทรวรมันที่สอง
ฉากแรกนะคะ
กับพระนางจุฑามณี เมื่อพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ทรงโปรดให้มีการสร้างเมืองพระนครหลวงที่มีปราสาทบายนเป็นศูนย์กลาง ทรงสร้างศาสนาสถานในพุทธ
นี่ก็ถึงฉากพ่อมหาทองคำออกมาแล้วนะคะ
ออกไปวัดตั้งแต่เช้ามืด
คู่จิ้นค่ะคู่จิ้น
เราจะไปสรงน้ำพระ ไหว้พระ ทำบุญ เผื่อจะได้เจอคนดีๆกับเขาบ้าง
ของคู่เฟดนะคะ
เช่น
คู่เฟดทองหยิบทองหยอดนะคะ
เธอไงพกา
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ออกงานแบบนี้ด้วยกันนานแล้วนะคะ
บ้าไปแล้ว ถ้าใครมาได้ยินเข้าจะไม่งาม พ่อแม่ฉันดุเอาแน่ พกาพกา มาลามาลัยมาแล้ว
โชว์ความหล่อให้พ่อพ่อแม่เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ
ตื่นเต้นหน่อยสามคนอ่ะ
ฮันแน่
โน่นโน่นโน่นทางนู้นทางนู้น
ไม่เบานะเนี่ย คงไม่เหงาหรอกมั้งที่รอนาน
ทางนู้นก็มีคำแพงกับแสนคำนะคะ
อะไรกัน
ลูกสาวพ่อมหาทองคำนะคะ
ตัวเองเหอะมาช้าขนาดเนี้ย ไหนบอกว่าแป๊บเดียว
นู่น มีเด็กน้อยออกมาด้วย
ก็มาลัยนะสิ อยากเล่นน้ำ
คำแพงกับแสนคำนะคะ
เลยต้องเล่นเป็นเพื่อนแป๊บหนึ่งก่อน
แต่ถ้ามาลาอยากได้คนเล่นน้ำเป็นเพื่อนอีกสักคน
เมื่อวานมีกองทรายแต่วันนี้กองทรายไม่มี
ชัยก็ว่างนะ
หยุดเลย หยุดคิด เล่นกับมาลัยก็สนุกพอแล้ว
เด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยมีช้างน้อยด้วย
ว่า สาวไปเล่นด้วยซะแล้ว
เออ ว่าแต่ของครบแล้วใช่ไหม เรียบร้อย แน่ใจนะ แน่สิยิ่งกว่าแน่
อ้าวตอนนี้รูปโลของเราออกมาแล้วค่ะรูปโลของเรา ออกมาแล้วนะคะ พ่อหนุ่มเสกแล้วก็พ่อมหาทองคำแล้วก็ พี่ขวัญเมืองนะคะ โอ้ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ
พระพุทธศรีประทายสมัน พระพุทธรูปสองแผ่นดิน เชื่อมโยงเมืองสุรินทร์กับเมืองกัมพูชา
จับถ่ายทั้ง สวัสดีค่ะพี่กระแตสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่
สายเลือดสานสัมพันธ์สองฝั่งเทือกเขาพนมดงรัก
เอฟซีทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ค่ะ
พระพุทธศรีประทายสมัน ประดิษฐานที่วัดหนองบัว วัดเก่าแก่คู่เมืองสุรินทร์ ปรากฏจารึกชื่อพระพุทธรูปเป็นภาษาเขมร
อันนี้ตอนนี้ก็
ที่ฐานของพระพุทธรูป
ประเพณีสงกรานต์นะคะประเพณีสงกรานต์
แสดงถึงพระพุทธรูปองค์นี้
จะเล่นน้ำรดน้ำดำหัว
ถูกสร้างขึ้นและเคารพบูชา
จะมีหนุ่มหล่อๆงาสวยๆ
โดยผู้คนที่ใช้ภาษาเขมร ผู้คนในอาณาบริเวณนี้ ต่างมีความสัมพันธ์กัน ทั้งในเครือญาติ ชาติพันธุ์ และวัฒนธรรม
ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะรอติดตามในไลฟ์ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพี่ทองคำน้องดาวเรืองด้วยนะคะรักพี่ทองคำ
พระพุทธศรีประทายสมัน เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่
และน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
คู่เมืองสุรินทร์มาช้านาน ไม่ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจน ว่า